หืม นายจะกลับไปไหม พี่ลองบอกว่านายไม่ได้ถูกไฮยีน่าจับตัวไป ยังมีชีวิตอยู่ แค่ในอนาคตนายจะไม่กลับไปแล้ว พี่ลองบอกว่าพาฉันมาหานายได้ ฉันก็เลยตามมาด้วย ฉันแค่อยากรู้ว่านายยังใช้โรงเก็บของอยู่อีกหรือเปล่า
อ๋อ เธอเฝ้ามันมาตลอดเลยงั้นเหรอ
ฉันให้สัญญาแล้วว่าจะช่วยนายดูแล ไม่มีทางกลับคำ พี่ลองบอกว่าประตูบ้านของนายมีฝุ่นเกาะ นายคงไม่มีทางกลับมา ฉันก็ยังปัดกวาดให้ แม้เด็กสารเลวจากตระกูลหวางพยายามทุบประตูบ้านนาย และแอบงัดประตูบ้านนายในตอนที่ฉันไม่ได้สังเกต แต่หูของฉันดีมาก เสียนิดเดียวก็ได้ยินแล้ว เขาไม่กล้าทุบตีฉัน เพราะว่าพี่รองเคยต่อยเขามาก่อน
<laughs>
อ๋อ
ขอบคุณที่ช่วยดูแลบ้านให้ฉันนะ ฉันไม่ต้องการมันอีกแล้ว ถือซะว่าโรงเก็บของนั้นฉันยกให้เธอเป็นของขวัญต้อนรับวัยผู้ใหญ่ของเธอ หากข้างในมีสิ่งที่เธอต้องการ เธอก็เอาไปได้เลย ไม่จำเป็นต้องมาขอฉันแล้ว
นายจะไม่กลับไปแล้วเหรอ
ใช่ ฉันจะอยู่ที่นี่ เพื่อนๆของฉันต้องการฉัน
อืม ขอบคุณสำหรับของขวัญ อ๋อฉันขอมอบให้พี่รองของฉันได้หรือเปล่า บ้านเล็กของฉันดีแล้ว แต่พี่รองของฉันกำลังจะแต่งงาน เขาจำเป็นต้องมีบ้านหลังใหญ่ ด้วยวิธีนี้ก็ไม่จำเป็นที่จะให้เขาไปแต่งงานที่ไกลๆแล้ว
เอ๋ <coughs> พี่ชายของเธอคงแต่งภรรยาเข้าบ้าน ยังไงมันก็เป็นของของเธอ มันก็ขึ้นอยู่กับเธอ เอานี่ไป ฉันให้เธอ อย่าลืมแกะกระดาษที่ห่อก่อนล่ะ อย่ากินทีเดียวทั้งหมด จะมาไว้กินทีละอัน ไม่อย่างนั้นมันจะเลี่ยน นับจากนี้ผู้อาศัยในหลุมหลบภัยสามารถตั้งแผงขายของได้อย่างอิสระ ตลาดห่างจากประตูทางเหนือหนึ่งร้อยเมตร ฉันวางสินค้าฝากขายอยู่ที่โถงของหลุมหลบภัย ค่าบริการหนึ่งเหรียญ ในอีกเจ็ดวัน หากไม่มีการซื้อขายจะถูกนำออกไป หลังจากนำสินค้าออกไปแล้วสามารถจ่ายค่าเช่าเพื่อต่ออายุได้ตลอดเวลา ผู้ดูแลสุดยอด
สุดยอดเลย ในที่สุดฟังก์ชันตลาดก็มาแล้ว
มีใครซื้อเขี้ยวไฮยีน่าบ้าง ตอนนี้ฟังก์ชันตลาดเปิดแล้ว ฟังก์ชันเจาะฝังจารึกน่าจะอยู่อีกไม่ไกลแล้ว เร็วมาก หากไม่กักตุนอาหารตอนนี้แล้วจะรอตอนไหน
มีใครซื้อเห็ดไหม เห็ดสดๆใหญ่ๆ นี่เข้ามาซื้อกันเลย รอบนี้ฉันจะไม่ขึ้นราคาแล้ว จากนี้ไปราคาแค่สี่เหรียญทองแดงเท่านั้น
เจ้าของร้านเห็ดของเธอเข้ามหาลัยหรือยัง ออกไข่ได้ใช่ไหม ซื้อไปปล่อยป่าได้หรือเปล่า ให้ไดโอนาถุยน้ำลายใส่เหล้าได้หรือเปล่า
ไอ้เวรไอ้โรคจิต อ๋อ กำลังทำอะไรกันอยู่นะ สิ่งที่ตาเฒ่าชาลีกำลังนำออกมา คนเหรอ?